สวัสดีครับจากการโจมตีอิสราเอลของอิหร่านก็ยังเป็นที่พูดถึงโดยเฉพาะเรื่อง F-35I ที่ถูกทำลายกว่า 20 ลำแน่นอนว่าฝ่ายกองเชียร์อิหร่านก็เชื่อแบบสุดใจว่าเป็นข่าวจริงซึ่งจริงๆมันไม่มีหลักฐานขนาดนั้นบอกว่าไม่มีเลยก็ได้ภาพถ่ายดาวเทียมมีความเสียหายเล็กน้อยซึ่งไม่ได้บ่งชี้ว่ามี F-35I ถูกทำลายจำนวนมากตามคำกล่าวอ้างเช่นเคยครับอิหร่านบอกว่าอิสราเอลปิดข่าวซึ่งมันก็ปิดได้ยากมากเพราะภาพถ่ายดาวเทียมก็มีส่วนการสร้างข่าวจากอิหร่านมันทำได้ง่ายกว่านะครับและไม่ต้องลงทุนอะไรมากแค่พูดออกมาเท่านั้นโดยไม่มีหลักฐานใดๆและก็ไม่ต้องรับผิดชอบด้วยแต่ก็มีคำถามตามมาว่าทำไมอิสราเอลสกัดไม่ได้จากการประมาณการอิหร่านปล่อยขีปนาวุธมา180ลูกอิสราเอลสกัดไม่ได้32ลูกแม้ว่าอิสราเอลไม่ได้รับความเสียหายแบบรุนแรงแต่ก็มีคำถามตามมาว่าระบบป้องกันของอิสราเอลจะไหวไหมถ้าหากว่าเจอกับขีปนาวุธมาพร้อมกันมากกว่านี้ หลายคนไปสนใจเรื่องราคาของจรวดในการสกัดของอิสราเอลว่ามีราคาแพงซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาของอิสราเอลแต่ว่าปัญหาคือวิธีสกัดหรือว่าแนวคิดของอิสราเอลที่ตั้งโปรแกรมในการสกัดไว้เรียงลำดับความสำคัญว่าต้องสกัดจรวดที่มีจุดตกในแหล่งชุมชนก่อนและถ้าจรวดลูกไหนคำนวณแล้วว่าจุดตกห่างจากชุมชนก็จะไม่สกัดนะครับเพราะว่าต้องการขีปนาวุธไว้บางส่วนเพื่อรอการ reload หรือว่าการบรรจุใหม่นี่คือจุดอ่อนของระบบป้องกันทุกระบบที่ต้องมีการ reload การแก้ปัญหาคือสร้างที่หลบภัยให้กับประชาชนให้เสียหายน้อยที่สุดและถือว่าอิสราเอลรับมือได้ดีเพราะว่าขีปนาวุธของอิหร่านที่ไม่ถูกสกัดก็ไม่ได้สร้างความเสียหายมากมายตามยุทธวิธีอิสราเอลก็ไม่ได้ล้มเหลวในการสกัดแต่ว่าคนคาดหวังกับอิสราเอลมากกว่านี้วิธีแก้ปัญหาคือเพิ่มระบบป้องกันมากขึ้นส่วนอิหร่านก็กลับไปเพิ่มจำนวนของขีปนาวุธให้มากขึ้นสรุปการโจมตีในครั้งนี้อิหร่านล้มเหลวไม่ใช่อิสราเอลล้มเหลวนะครับต้องเข้าใจใหม่อิสราเอลไม่ได้เสียหายเยอะแต่ว่าอิหร่านยังไม่รู้ชะตากรรมว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง เหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ผู้นำสูงสุดทางความเชื่อเป็นคนสั่งโจมตีแต่ว่าประธานาธิบดีของอิหร่านเป็นคนรับหน้าก็มีข่าวว่าประธานาธิบดีของอิหร่านไม่อยากทำสงครามพยายามเข้าหากาตาร์เพื่อขอเจรจาแต่ว่าอำนาจสูงสุดไม่ได้อยู่ที่ประธานาธิบดีอยู่ที่ผู้นำทางความเชื่อมันก็เกินความสามารถที่ประธานาธิบดีของอิหร่านจะดำเนินนโยบายได้ทำได้แค่ขู่อิสราเอลรอฟ้อง UN กดดันนานาชาติให้ช่วยยับยั้งอิสราเอลที่ตัวเองไปโจมตีเขาไม่คิดสิ่งหนึ่งที่อิหร่านหวังมากคือรัสเซียอยากให้รัสเซียมาช่วยแต่ว่ารัสเซียมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิสราเอลที่ผ่านมาอิสราเอลโจมตีสกัดอิหร่านในซีเรียรัสเซียก็ไม่ยุ่งนะครับ แต่ก็มีข่าวว่าอิสราเอลโจมตีฐานทัพรัสเซียในซีเรีย อธิบายเพิ่มเติม รัสเซียมาช่วยซีเรียในการปราบกองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลของซีเรีย ย้อนความนิดหน่อยนะครับ มีเรื่องระหว่างสองนิกาย จุดเริ่มมาจากกัดดาฟีของลิเบีย ท้าทายอำนาจผู้นำนิกายซุนี และก็มีการปะทะคารมกันเกี่ยวกับที่มาของอำนาจว่าได้มาอย่างไร ว่าเพราะอังกฤษเป็นคนแต่งตั้งไม่ได้สืบเชื้อสายมา ก็เกิดการล้มกัดดาฟีของลิเบีย ตามมาด้วยอียิปต์ธรรมชาติของอาหรับมีอยู่สองฝั่งทางความเชื่ออยู่แล้ว เกิดการประท้วงเรียกว่าอาหรับสปริง จากจุดนี้แล้วครับ มันก็เกิดไออาร์ตขึ้นที่ซีเรีย ไออาร์ตก็คือนิกายที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลซีเรีย บาชาอัลอาซาด ไออาร์ตต้องการเปลี่ยนซีเรียให้เป็นรัฐตามนิกายซุนี แต่ว่าคนส่วนมากเป็นชีอะห์เกิดการต่อสู้กัน อิหร่านที่เป็นชีอะห์ก็มาช่วยรัฐบาลซีเรีย เกิดการชุลมุนขึ้น และรัสเซียก็ตามมาช่วยอิหร่าน ก็คือช่วยรัฐบาลอัลอาซาด รัสเซียเห็นช่องช่วยเหลือแลกกับการตั้งฐานทัพในซีเรีย ก็คือฐานทัพเรือเคมิมิมในลาตาเกีย ใกล้ๆกับพรมแดนของตุรกี ตรงนั้นเป็นแนวท่อก๊าซที่มีโครงการจะต่อมาจากอาเซอร์ไบจาน รัสเซียต้องการมีฐานทัพตรงนั้น ก็เพื่อดูแลผลประโยชน์เรื่องท่อก๊าซและดูแลทางเข้าทะเลดำด้วย รัสเซียได้ประโยชน์จากตรงนี้ในการเข้ามาช่วยเหลือซีเรีย ส่วนสถานการณ์ในซีเรียก็ยังไม่จบนะครับ ฝ่ายต่อต้านซีเรียไปรวมตัวกันอยู่ชายแดนตุรกีซึ่งเป็นแหล่งน้ำมัน รัสเซียเข้าไปไม่ได้ ตุรกีดูแลอยู่มันซับซ้อน และก็มีข่าวว่าตุรกีใช้ F-16 จัดการเครื่องบินของรัสเซียมาแล้ว ความสัมพันธ์มันซับซ้อนจริงๆ ต้องดูเป็นเรื่องๆ และนั่นคือเรื่องราวว่าทำไมรัสเซียมามีฐานทัพในซีเรีย ซีเรียก็อึดอัดนะครับ เพราะรัสเซียไม่เคยช่วยซีเรียในการสกัดอิสราเอลเลย อิสราเอลโจมตีซีเรียนี่เป็นประจำ ต้องดูเป็นเรื่องๆ งานของรัสเซียคือมาช่วยสู้กับฝ่ายต่อต้านในซีเรีย เรื่องอื่นไม่เกี่ยว นั่นคือเหตุผลนะครับ และล่าสุดมีข่าวว่าอิสราเอลโจมตีฐานทัพรัสเซีย จริงๆ แอดมินเห็นข่าวนี้แล้วหลายวัน จริงๆ คืออิสราเอลโจมตีใกล้กับฐานทัพรัสเซีย ไม่ได้โจมตีฐานทัพรัสเซียแบบตรงๆ มันก็มาจากอิหร่าน ขนอาวุธเข้ามาซีเรีย แต่ว่าโดนอิสราเอลสกัดได้ตลอด ก็เลยเอาอาวุธไปพักไว้ใกล้กับฐานทัพของรัสเซีย คิดว่าอิสราเอลไม่กล้าโจมตี ไม่แน่ใจว่ารัสเซียมีส่วนร่วมหรือว่ารู้เห็นด้วยหรือเปล่า แต่ว่าอิสราเอลรู้ก็เลยส่งเรือรบไป เพราะว่าอยู่ใกล้ชายฝั่ง คลังกระสุนของอิหร่านอยู่ที่เมืองจาบาลาใกล้กับฐานทัพเคมิมิมของรัสเซีย ซึ่งอิหร่านกำลังจะส่งมาให้กับฮิซบอลเลาะห์ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ารัสเซียสกัดขีปนาวุธของอิสราเอล 13 ลูก ซึ่งอิสราเอลตั้งใจโจมตีใส่เมืองทาทัส ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับฐานทัพของรัสเซีย รัสเซียไม่แน่ใจก็สกัดไว้ก่อน แต่ว่าอิสราเอลไม่ได้มุ่งเป้าฐานทัพรัสเซียอยู่แล้ว คงมีการคุยกันหลังจากนั้นปรับความเข้าใจกัน เพราะรัสเซียกับอิสราเอลเป็นพันธมิตรกันนะครับ ครั้งนี้รัสเซียก็ปล่อยอิสราเอลโจมตี อิสราเอลใช้ขีปนาวุธมากถึง 30 ลูก โจมตีคลังอาวุธของอิหร่านใกล้ๆกับฐานทัพเคมีมิมของรัสเซีย หลังจากที่เครื่องบินขนส่งของอิหร่านลงจอดไม่นาน คาดว่าจะมีการขนส่งอาวุธมาด้วย การโจมตีของอิสราเอลในครั้งนี้ บางแหล่งข่าวบอกว่าใช้โดรนนะครับ สรุปคืออิสราเอลโจมตีอิหร่าน คลังอาวุธของอิหร่านที่เอามาไว้ใกล้กับฐานทัพของรัสเซียเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าไม่รอดนะครับ อิสราเอลไม่ได้โจมตีฐานทัพของรัสเซียแบบตรงๆ แอดมินติดตามข่าวจากทางรัสเซียก็ไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้ มีคำถามจากผู้ชมว่ารัสเซียจะมาร่วมรบกับอิหร่านหากว่าอิสราเอลโจมตีอิหร่านหรือไม่ แอดมินคิดว่าไม่นะครับ ต้องแยกแยะเป็นกรณี ถึงแม้ว่ารัสเซียจะเป็นพันธมิตรกับอิหร่าน ก็ไม่ได้อยู่ข้างอิหร่านทุกเรื่อง อย่างกรณีของอิสราเอล รัสเซียช่วยอิหร่านแค่ในเชิงป้องกันเท่านั้น ส่ง S-300 ให้ หลายคนมองว่ารัสเซียขนขีปนาวุธมาให้กับอิหร่าน จริงๆไม่มีนะครับ แต่ว่าการถ่ายทอดให้กับอิหร่านผลิตเองมีอยู่แล้ว และการโจมตีอิสราเอลล่าสุดของอิหร่าน หลายคนมองว่าอิหร่านได้ไฮเปอร์ซอนิกมาจากรัสเซีย ถ้ารัสเซียมีไฮเปอร์ซอนิกเยอะขนาดนั้น คงเก็บไว้จัดการกับยูเครน จะเอามาให้กับอิหร่านทำไม และรัสเซียยังมาขอขีปนาวุธจากอิหร่าน ต้องพิจารณาด้วยเหตุผลนะครับ การจะลุ้นให้รัสเซียมีเรื่องกับอิสราเอลมันก็ยาก เพราะความสัมพันธ์แน่นแฟ้น หลายคนอาจจะไม่เชื่อ อิสราเอลเป็นมิตรกับสหรัฐ แล้วจะมาเป็นมิตรกับรัสเซียได้ไง อิสราเอลเป็นมิตรกับทุกคนนะครับ ยกเว้นอิหร่านแล้วก็พรรคพวก จีนยิ่งแล้วใหญ่ ไปขอเทคโนโลยีมาจากอิสราเอลเยอะ แต่ว่าอิสราเอลให้เท่าที่ให้ได้ อันไหนไม่ได้ก็คือไม่ให้ ตอนนี้อิหร่านก็ร้องหาเพื่อนให้มารวมพลังกันต่อต้านอิสราเอล หมายถึงเรียกร้องทั้งตะวันออกกลาง ที่แบบนี้มาเรียกร้อง เพราะว่าตัวเองกำลังจะถูกจัดการ ต้องร้องหาพวก ซึ่งคงไม่มีใครไปเสวนากับอิหร่าน โดยเฉพาะประเทศคนละนิกาย เพราะว่าอิหร่านไม่มีประโยชน์กับชีวิต เป็นภาระ งานไม่หา หาแต่เรื่อง ตอนนี้หลายคนในสหรัฐสนับสนุนอิสราเอล เต็มที่ในการจัดการกับอิหร่าน ก็คือโค่นอำนาจการปกครองของอายาโตเลาะห์เอาตรงๆไม่แน่นะครับ เพราะว่าคนอิหร่านก็ทนมานานแล้วเหมือนกัน